ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
สวัสดีวัยรุ่นโคเรียทุกคนนะครับผมวันนี้นะฮะผมก็มาเล่น bolt baron ในตำแหน่งของ jungle ให้ดูกันนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้เราจะเล่นเป็นสายธนูฟาร์มนะฮะคือ meta การฟาร์มของ bolt baron นะฮะก็คือธนูฟาร์มนี่ work นะฮะจะบอกไว้เลย นะครับผมแต่ว่า อย่ายืนสองสิเพื่อน <laughs> ยืนสองสยองขวัญน่ะแต่ว่าฝั่งนู้นมีคีล่ากับอาญาไงกูจะเล่นไงวะเนี่ยอ้าวอ้าว อ้าว <laughs> ลืมตลอดไอ้เหี้ยตรงเนี้ย <laughs> โอเคฮะ ตีใกล้ๆฮะจะได้ฟาร์มเร็วขึ้น มันจะเอามือต่อยต่อยต่อย โอเค ฟาร์มไปฮะ ก็ฟาร์มไวอยู่นะ rune นี้ผมเอามาก็จะเป็น rune อ่า rune เวทตีไวนะครับผม มันอ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะผมก็ลืมเป็นแบบที่เป็นเป็น rune เวทตีไวอ่ะ ที่ไม่ใช่ Desolate อ่ะอ่าประมาณนั้นแหละ ผมก็จะรีบออกรองเท้าตีเดียวนะฮะ โอเค สำหรับเทเทมผมก็จะประมาณนี้นะนี่ประมาณนี้นะครับผมเป็นธนูฟาร์ม เห็นนะหนึ่งฟาร์มก่อนเป็นธนูฟาร์มรองเท้าตีเร็ว Sven Thunder แล้วก็ เรียเบสซิ่งนะครับผมแล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นดาบแดงกับอ่า จอเกราะนะฮะ สายซอยสายซอย น้ำเมจเบาๆแต่เน้นซอยนานๆ ไปครับผม ซอยดูดเลือด รัวๆเฮ้ยอาญาอาญา เฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงว่ะโอ้ระยะตีสั้นจัด
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
เดินฮะเดินเดิน อย่างนี้ได้เนี่ยอย่างนี้ได้เนี่ยอย่างนี้โซนดี ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นคุ้มสุดๆเติมเกม rov แบบคุ้มๆในราคาถูกสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกมถูกเหมือนแจกมีแค่ที่นี่ที่เดียวเติมไวจัดเท่านั้นเติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รวมตัว
ปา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 กูใส่เลยปืบปืบตันตืบ ยิงให้โดนหน่อยเพื่อน ตีตีใบนั่นแหละสวยสวยสวยเฮ้ยโอ้โหอมตะเฮ้ยบูบูบู บูต่อฮะตัน ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบซิกแซก เฮ้ยเฮ้ยได้บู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  เฮ้ยฟอ แล้วอย่างนี้ ใส่ อย่างนี้ใส่ต่อตันเอ้ยยกยกยก อ่ะโดนโดนเอ้ยมันไม่มีอมตะแล้ว ตึ๊บปึ๊บ โอ้โห damage เฮ้ย damage bolt baron เอาดีๆ ไอ้เหี้ยกูตีตั้งนาน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยโคตรเบาอ่ะ
ยังฮะ มันยังไม่ใช่สเกลนะครับผม คิดเราคิดซะว่ามันคือไอรินะครับผม ต้องมีของ เบาจัดนะฮะ แต่ว่าต้นเกมมันดูดเลือดดีนะ ตัวนี้นะ โลเด้งนะดูดเลือดดีนะ มัน เอ แอล อี นะฮะ ตัวมันผิวดีนะฮะ ตียิ่งตีไวยิ่งผิว ไป ก็กลับมาฟาร์มวอลลุ่มเหมือนเดิมตามสไตล์ jungle ทั่วไปนะฮะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากเล่น bolt baron ป่าก็ คิดดีๆนะครับผม แต่สายธนูมันจริงนะ บอกไว้ก่อน meta เลย meta เลยสายธนูอะ ไม่รอเล่น โอ้เฮ้ยเอ้ยมันว่าวมันว่าวหมด นี่ผมยืนค้ำสี่ตัว ช็อต นี่ไงรับได้ด้วยเป็นไงล่ะซึ่งโดนดี โดน อย่างนี้โดนหมดนะครับ อย่างนี้โดน อย่างนี้โดนโบ โดนโบนะ โดนโบ อายงอาญาก็ไม่ไหว เฮ้ยแต่ฟาร์มไวนะฮะท่านผู้ชม พูดถึงอะ มันฟาร์มไวนะ เนี่ยผมเดินไล่ได้เลยเนี่ย หมดจัดอะตัวละคร
ได้มันลึกมากเลยนะ
ลึกมาก แต่ตีไม่ถึง stun ผลักออกผลักอีก เอ้ย แม่งตันกู สไลด์ตี นี่ไง ยิง ยิง ตัวนี้มันทรงคล้ายๆมอสคาร์ฟเลยนะ แต่ว่า มัน กากกว่ามอสคาร์ฟเยอะ ท่านผู้ชมงงอีกมอสคาร์ฟคือตัวอะไร คือตัวใน Mobile Legends นะผม ตี นี่ไง นี่ไง สายฟ้าช็อต เฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ย โดนโดนเสก โอเค ไปไปไป
ไม่ได้คิวทีวี
<laughs> damage เท่าตด ใครที่กำลังหา ไอ ดี rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
ได้โชว์ตอนไหนได้โชว์ตอนไหน
<laughs> ตัวมันสไลด์เหมือนมอสคาร์ฟเลย skill สองก็ stun เหมือนมอสคาร์ฟเลย เอ้ยมันเหมือนเลยนี่หว่ายกเว้นติ
แฟนติพาได้
แต่ว่ามอสคาร์ฟมันจะแบบว่าตีเร็วใช่ปะเวลานี้
อืม มี skill skill หนึ่งก็ตีไว ไม่ฟอเรนตี กิวสองภาคนี่แหละ
คล้ายๆกันคล้ายๆว่าขาวใครใครที่เคยเล่น Mobile Legends แล้วมาเล่นตัวนี้ก็น่าจะ ชอบนะฮะแต่ว่าตัวนี้มันเบาอ่ะ <laughs> แต่มอสข้าวมันแรง <laughs> แต่แต่พอเล่นธนูแล้วมันนะ เนี่ยผมสไลด์ตีอุ้ย flicker ว่ะ นี่โดนเสกเป็นไก่ แล้วผมไล่เลยตืบตืบนี่นี่ได้โชว์นี่ผิวผิวมาดีมาดีมาดี
เอาพอกระโดดว่าวอ่ะพี่ดิดิ พอติดแล้ว
อือหืออือหือ โอ้ตามไม่ได้ว่ะ เอาว่ะ bolt baron ว่ะคุณผู้ชม สายนู ไม่เน้นแรงเน้นเน้นเรื่อยๆเฮ้ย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 แปลกๆตรงนั้นน่ะ แปลกๆจริงเฮ้ยตัน flicker มาเราได้ Sven Thunder แล้วบอกเลยว่าตีไวมากต่อไปก็เป็นเรียเบสซิ่งนะยืน trade นานๆเอ้ย สิบหกวิพี่มี ulti ว่ะ โอ้โหโดนฟาเรลัม
เฮ้ยแม่ง
อ่าโดนอย่างนี้โดนลำเอ้ย เออ ยิงดิ เออ ยังไงเนี่ยออกจะออกเรียเบสซิ่งเนี่ย
โอ้ไม่ออกเลยไม่ออกได้แรง เละ รอบเบียร์เลย
นี้มันต้องซอยไงซอยนี่ไงไหลซอยไงเน้นพิวไว้ก่อนแรงไม่ต้อง ตัวนี้มันสนุกตรงมันตีเร็วๆนะมามามา
แต่พี่ออกเอ้ยพี่ออกหัวรีบได้นี่พี่ไม่ได้ออกนี่ ไม่ได้ออกไอ้นั่น
ว่าจะออกดับแดงอะ แรงๆเลย
อะไร
เออดับแดงดับแดงอะดับแดงโหดนะ เดี๋ยวผมจะออกดับแดงนะครับผม แรงแน่นอน เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเลยว่าโดน เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ฟอร์โดนนะเนี่ยอย่างนี้ฟอร์โดนนะเนี่ย
พี่เกิดอะไร ระวังนะ
แล้วกูเล่นเลยป้าบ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  แล้วกูเล่นแล้วกูเล่นแล้วกูเล่น มาดิแล้วกูเล่น แล้วกูเล่นแล้วกูเล่น แล้วกูเล่นแล้วกูเล่นแล้วกูเล่น เฮ้ยเอาว่ะท่านผู้ชมโหดนะเนี่ย โหดนะเนี่ย เล่นธนูแล้วมันแบบมันพิ้วมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ตามไม่โดนไอ้ไอ้เดี๋ยวก็เดี๋ยวไม่โดนเหมือนกัน
เฮ้ยตัวมันเล่นมันนะท่านผู้ชมเอาว่ะ
เรียก Dark Slayer
ถึง damage จะน้อยนิดแต่พลิ้วนะครับ เฮ้ยเอ้ยคีร่ามันอะไรของมันวะเนี่ย คีร่ามันอะไรของมัน สายนูมาฮะเรียไอเบซิ่งต่อไปดับแดง มงกุฎมงกุฎอโพคาลิปอะไรไม่รู้จักนี่ดับแดงเดียว
ดับดับตัวบางทีกันได้ปะ
นี่มันอยู่ในป้อมไม่เฉยหรอกไปละ เฮ้ยตังผมเท่าคีร่าเลยเนี่ยแต่ผมผมสู้คีร่าได้นะเนี่ยอ่าเรียบร้อยโดนงี้คีร่าโดน ดูนะมันดูดเลือดเยอะมากนะ
จะวิ่งหา
ดูขนาดแบบตัวเราฮานะ เอเซงก้ากับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หนึ่งหนึ่งกับฟอเรนโชว์ เฮ้ยแต่ผมไม่มี ulti ว่ะอ๋อเซ็งถ้าผมมี ulti ผมจะลองหนึ่งหนึ่งโชว์นะฟอเรน ฟอเรนไม่ออกทอยด้วยบอกเลย มีโดนนะมีโดนนะมีโดนนะ เฮ้ย เอาอย่างนี้เล่นอย่างนี้ได้เล่นเอา เฮ้ยโดนเสก เปิดโปลุยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไล่หมดอะตอนเนี้ย ให้ตัวมันมันจัดเลยวะท่านผู้ชม หรือว่านี่มันจะคือเซต item ที่แท้จริงของ bolt baron วะ ผู้ชมดูมันตีดิมันจัดอะ มอดคราฟอะ เฮ้ยเฮ้ย ฮึบนั่นแน่นี่ไงโดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยม คีร่าโดนเหลี่ยมผมเฮ้ย ตรงนั้นตรงนั้นยังไงฮะ
โอ้ยเนี่ยตีไม่ได้
ชึบอันแน่ เฮ้ยผัก โอ้ไม่ได้ว่ะอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไปไปอย่างนี้ถอย เฮ้ยโดนโดนโดน
ออกเนี่ยพี่เวน
พอมันตีเร็วแล้วมัน พิวนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว นี่ได้เล่นนะเนี่ย ฮันแน่ เฮ้ย ตายอย่างนี้ตาย เอาแล้วไง
เยี่ยนี่ว่างแล้วอะโคตรไว
เฮ้ยผมเล่นกับ florentino ตอนนี้ นี่มันไม่เล่นกับผมว่ะ ตังผมนำจัดอะ เจาเวทเลยฮะ ผมดับแดงผมมาด้วย เฮ้ยหนีต้องคนก่อน
เฮ้ยอีเลีย
ตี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 ใครตีตี
ตีอุ้ย
ซิกแซกหลบ ซิกแซกหลบ
หนึ่งพี่เบ
ซิกแซกหลบเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงมามามา มามาคีร่ามา ดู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 ชึบ เฮ้ย
ไปเปล่าไปเปล่า
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไหวอยู่นะเนี่ย โอ้ถ้ามีสตินะ เฮ้ยไหวอะเนี่ยโหดจัดท่านผู้ชมโหดจัดมันไม่ได้ออกทอยกันนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะออกเป็นไอ้นี่เลยไม้กางเขนนะ ไม้กางเขนโหดจัดเลยนะครับผม
ใส่แม่งเขียนว่ะ
ไม้กางเขนไงไม้กางเขนเวทอะ <laughs> สีเหลืองอะ ซอลิงออร่า อย่างงี้ อย่างงี้เอา dark ฮะ นี่มันไม่มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วน่าจะได้ fight ต่อว่ะ เดี๋ยวนะ
เอาโดนลัด
รีรีปล่อยรีปล่อยรี โอเค
แลบหน้าก่อนแลบหน้าก่อน
ได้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 โอเค dark รี dark รี dark รีไม่มีใครได้ โอเคฮะ เดี๋ยวผมต้องรับบนก่อน wave หนึ่ง
ช่วยช่วยฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ย เฮ้ยยาโห late game เรายิ่งแบบหนักอยู่
อีล่าว่ะ เร็วพี่พี่โอ
ไล่แม่งหมดอะไอ้เหี้ย บอสแมปอะ
เฮ้ยหลัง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 
ป้อมเลนกลางของเราถูก
สู้ยิงโอเค มันมั่วเหรอ ปาตันไป เรียบร้อย
จบแล้ว
เรียบร้อยอย่างนี้โดนนะฮะ
ตาม
อย่างนี้โดนอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนเฮ้ยแต่ dark เกิด
ตามจบตาม
แต่จบเลยดีกว่าจบเลยดีกว่า ตอนนี้เอ้ยจุ๊บปุ๊บเอา
ผมไม่ทัน
เฮ้ยมัน flicker ได้มาเลยนะจะตีบ้าน อ๋อจะต่อก็ยังไงเอาจะต่อก็ยังไง เฮ้ยตัวมันโหดจังวะท่านผู้ชม เฮ้ย งงอ่ะมันโหดได้ไงอ่ะเฮ้ยทำไมอยู่ๆตัวมันเก่งวะท่านผู้ชมท่านผู้ชมไปเล่นแล้วมันมันเป็นยังไงกันบ้างนะแต่ผมเล่นแล้วเฮ้ยทำไมมันโหดวะ มาแล้วกลับมาสู่ทีมแล้วฮะอย่าดู damage เรานะอย่าเราดู damage เรานะอย่าดู damage เรานะฮะว่ามันเท่าไหร่นะฮะดูกันนี่หนึ่งแสนได้ไงโอ้โหแล้วดูเซตให้ผมด้วยนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็โอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าแนวทางการเล่น bolt baron ป่านะฮะก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับเซตเทมแล้วก็วิธีการเล่นนะฮะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย